เฟรนคราฟ Official
โอเคนะครับผมวันนี้ผมจะมาทำคลิปแกล้งอาจารย์แดงไว้ทุกคนคืออาจารย์แดงกีตาร์ไม่ทุกคนวันนี้ผมมาเปิดคลิปใต้น้ำใต้ท้องทะเลนะทุกคนก็สำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่ฟิล์มแล้วผมสำหรับคลิปนี้ก็ไปชมกันเลยดีกว่าต้องมีกินอะไรบ้างเอ๊ะแล้วใครมันตีกัน สุดยอดไปดูกันเลยดีกว่า
เฟรนคราฟ Official
อาจารย์เอ๋
เอามานับหนึ่งสองสามแล้วจะเอ๋นะโอเคไหม
อ่า อ่าโอเคโอเค
หนึ่งสองเอ้ยต้องไปแอบต้นไม้ต้องไปแอบต้นไม้ต้องไปแอบต้นไม้แอบต้นไม้เอ้ย
เออ ทำไมฮะ
มา หนึ่งสอง
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
ต้นไม้นี่ดิต้นไม้เดียวกันดิเดี๋ยวผมไปต้นไม้นู้นเดี๋ยวผมไปเอา
เออ เอาเหรอเอาไอ้เหี้ย
<laughs> เดี๋ยวผมมาต้นไม้นี่
อ่า
หนึ่งสอง
หนึ่ง สองสาม
จ้าเอ๋ตัวเอง
เอ๋ด้วย
วันนี้มาอีกแล้วครับท่าน
กับธรรมะกระตุกจิตใช่ไหม
ก็วันนี้มาอยู่กับ ดับเบิลอาจารย์แดงนะวันนี้เนี่ยเราจะมาสอนเกี่ยวกับธรรมะเกี่ยวกับเรื่องของการกระทำนะ
พระธรรมใช่รถพระธรรมนะ
อย่างแรกเลย นี่ผมจะแสดงตัวอย่างให้ดูอันนี้คืออาจารย์แดงสองนะ
ใช่แล้ว
อ้าวสวัสดีสวัสดีอันนี้คืออาจารย์แดงคือเคยเห็น Valorant ไหมอาจารย์แดงเขาจะมีโลกคู่ขนานใช่ไหมนี่อาจารย์แดงมาจากโลกคู่ขนานไง
ใช่ใช่แล้ว
อ่ะ อันนี้เดี๋ยวผมตีอาจารย์แดงให้ดูนะเดี๋ยวผมตีให้ดูนะนี่การตีคือการกระทำแล้วเห็นไหมทุกอย่างเกิดขึ้นได้จากการกระทำผมเดินแล้วดินมีเสียงเนี่ยคือการกระทำดอกไม้ทุบแล้วเนี่ยแตกอ่อนเนี่ยเป็นการกระทำ
จริงแล้ว
อ่ะสมมติผมหาสัตว์เนี่ย ความหิวก็จะเริ่มมาแล้วนี่ก็คือการกระทำเหมือนกันเฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะใครนะใครเอารถจานเห็นไหมจาน
อ่า ใครอ่ะ
โอ้ยเห็นแล้วเห็น
ใคร
ไอ้ชิแก่
แล้วเห็นแล้ว
เฮ้ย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 
เฮ้ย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 
เฮ้ยเกินไปเปล่าเกินไปเปล่าเฮ้ย
ใครอ่ะคือใครอ่ะ
ติ๊กแต๊กติ๊กแต๊กติ๊กแต๊กเฮ้ยใครอะใครอะ
คุณมาลบหลู่ไม่ได้นะ
เอ้ยคุณมาลบหลู่
เอ้ยคือ
ธรรมะเนี่ย
ไม่ได้นะ
ใครคือใคร
พี่คิมโอ๊ยไม่ใช่เอาละ จาน
ว่าอุ้ยอุ้ย
ตืดหอมหวานเหมือนข้าวหลามบางกะปิ
โอ้ยไอ้โรคจิตไอ้โง่ไอ้ควาย
เฮ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยเกินไปเกินไปเกินไป
โรคจิตอ่ะเอ้ยแต่
เฮ้ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมอันนี้คือคนที่ไม่เข้าใจในธรรมะนะผมแค่พูดว่าตืดหอมหวานเหมือนข้าวหลามบางกะปิผมก็ไม่ได้แปลว่าตืดมันจะหอมหวานซะหน่อยผมแค่พูดเหมือนให้เหมือนเป็นอย่างนั้นน่ะคุณคิดไปเองน่ะการกระทำอยู่ที่การกระทำ
ใช่ ยอมรับความจริงไม่ได้ ใช่คุณยอมรับมันไม่ว่า ใช่คุณยอมรับมันไม่ได้ความจริงอ่ะ
เอออยู่ที่การกระทำว่าแต่คุณมาทำอะไรเนี่ย
ฉันเดินผ่านมาแถวนี้นะไอ้แก่สองคน
ฮะท่านผู้เจริญ อ๋อเฮ้ยเกินไปเปล่าเกินไปเปล่าไปเปล่า
เฮ้ยขอโทษค่ะขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เกินไปเปล่าเกินไปเปล่าเกินไปเปล่า
แล้วนี่คือใครอ่ะคือใครอ่ะ
อันนี้เรา บอกไปที่จาน
อาจารย์
บอกเขาไปที่จานไปใคร
อาจารย์แดงหนึ่งอาจารย์แดงสองไง
อืมแล้วอาจารย์แดงคือใครอ่ะ
ร้อยละจาน อาจารย์แดงนี่เป็นเขาเรียกว่าเป็น guitarist player guitarist player
เอากีตาร์ไป
ใช่
guitarist
แบบ pro player กีตาร์อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่กีตาร์ What
ใช่แล้ว
กีตาร์อีสปอร์ตนะ
อุ๊ยอะไรนั้นเป็น
วัด
guitarist อะเป็นมือกีตาร์นะเข้าใจไหม
โอ
เออ้
Speed Soloing จารย์ก็เคยผ่านมาแล้ว
มือแล้วมีกีตาร์ให้ฟังไหมแบบเล่นกีตาร์อะไรเงี้ยมีกีตาร์ไหม
เอาจริงๆตอนนี้ก็กำลังหากีตาร์ Gibson อยู่นะเดินหาอยู่ใช่ไหม
โอ้
ใช่
จริงไหมจารย์
รู้สึกมันเห็นอยู่ด้านบนหนึ่งตัวใช่ไหม
ฮะกีตาร์เป็นตัวเหรอจารย์
ไม่ข้างบนคือกีตาร์ของฉันเองข้างบนคือกีตาร์ของฉันใช่แล้ว
อ๋อเหรอ กีตาร์อยู่ว่าแต่อยู่ไหนวะจารย์ผมยังไม่เห็นเลยจารย์
เอาจริงดิ
อืมตาบอดนะไอ้แก่เอ้ย <coughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะ
โอ๊ ยๆๆๆเกินไปเปล่าเกินไปเปล่าช่วงนี้สายตาไม่ดีก็รู้นี่
โอ้โหเนี่ยถึงว่าทำไมคนนี้ตาแดงก่ำเลยอ่ะดูดิ
<chuckles>
โอ้ย
เออๆ
อาจารย์นอน
อืม
นี่อาจารย์เขาเติมมาอาจารย์เขาเติมมา
นอนนอนตรงนี้
ใช่หรอ
ใช่ใช่
แล้วแบบเราเนี่ยจะอาจารย์ชอบกันไหมอะแบบอยากควบสองเนี้ยเอ้ย
เออๆโอ๊ยๆๆอะไรนั้นอะไรนั้น
เออ เออเออ
<coughs> ฮะ
มันไม่อยู่ในหลักพระธรรมของการกระตุกจิต
โอ้
กระชากใจใช่มันไม่อยู่ในกระ
วันนี้คือแบบทำไมไม่เล่นกีตาร์เหรอสอนธรรมะกันเหรอ
ดับเบิลแดงตอนนี้ไงก็บอกไปแล้วไงตามหากีตาร์อยู่
อืม อืมแล้วก็ขอแบบอยากฟังธรรมะมีอะไรมีธรรมะอะไรให้ฟังสักคนละบทไหม
ใช่ นี่
อาๆๆได้ๆ
นี่นี่นี่ไง
สมมุติพูดว่า ตื๊ดหอมเหมือนข้าวหลามบางไม่ใช่ตื๊ดหอมหวานเหมือนข้าวหลามบางกะปิผมก็ไม่ได้แสดงว่าผมจะพูดว่าตื๊ดมันหอมนะคุณแค่คิดไปเองนี่มันคือคำพูด คุณแค่สื่อไปเอง นะท่านผู้เจริญ เนี่ย
แล้วมีอันอื่นอีกไหมอ่ะแล้วมีอันอื่นอีกไหมอ่ะ
คิดอย่างเงี้ยตกนรกแล้ว อ๋อเนี่ยเออเหรออะ
นี่ไงใครจะไปเลียหมาเลี้ย
โอ อ๋อเซนเซอ
อ
คน
ร์ไว้
ก็แล้วแต่
๋อ
โอ๊ย
มึง
อานี่ๆเปิด
นะ
อืม
เดินมาดูเจอ
เดินมาอ่ะ
แม่เจอเข้าพระเจ้า
อ่ะแล้วไงต่อ
อาเห็นนี่ไหมเนี่ย
เห็น
อันนี้คือพระจุติ
อืมมันคืออะไรอ่ะพระจุติคืออะไรอ่ะ
พระจุติ กระเด้าคนนี้ทีกระเด้าคนนี้
ตัวคน
<laughs>
ที
นี้ที ดูดข้างซ้ายทีดูดข้างขวาที
อา <chuckles> ได้ดูดข้างซ้ายทีดูดข้างขวาที
ดับเบิล
ผม
โอ้
กูมี2ดับเบิล
ดับเบิลอาจารย์แดง
โอเค โอเคแล้วกันเดี๋ยวว่าเราเข้าใจ
ใครจะไปเลีย อ๋อเข้าใจใช่ไหม
อืม เอาเป็นว่า
อา
อาจารย์สองคนชอบหนูไหมคะเว้ยอืม
อุ๊ยอุ๊ยเอาไงดีจารย์
อุ้ย
หืม
ว่าไงดีจารย์
ไม่ได้มีคนผ่านมาแถวนี้บ่อยๆนะบอก
อุ้ย
โหล
ให้
อาจารย์ก็ไม่ได้ชอบขนาดนั้นหรอก
จารย์
ใช่เปล่า
แต่อาจารย์ก็ชอบตื๊ดใช่ไหมล่ะ
ใช่ป่ะคะ
ใช่แล้ว
นั่น
เว้ยอืม งั้นชอบกันก็ลองแย่งกันสิ
โอ๊ยๆจารย์
เฮ้ย
จารย์
<laughs>
จารย์
เดี๋ยวลองแย่งฉันสิ
จารย์รู้จัก Guitar Kick เปล่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จารย์รู้จัก Guitar Kick เปล่า
นี่
อืมเนี่ยต้องแย่งกันด้วยคำพูดสิต้องแย่งคำพูดด้วยคำพูดแบบคำพูดหลักธรรมอ่ะอืม
เออ
เออจารย์ไม่สนแล้วไม่สนแล้วคำแล้วไม่สนแล้วคำแล้วตอนนี้
ไหนนะต้องพูดด้วยหลักธรรมต้องพูดด้วยหลักธรรมเนี่ยฉันดิฉันไม่เอานะฉันเดินนะอ่ะฉันเดินหนีนะ
อา จารย์ จารย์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 ใจเย็นก่อนจารย์จารย์
เออใจเย็นๆ
อ่า
ก็
ใจ
อ่าอ่า
บอกให้ใจเย็นไงจารย์
<laughs>
ขอโทษทีโทษทีโทษที
เดี๋ยวแล้วไงต่อแล้วไงต่อ
อ่านี่นะการที่เราตีกันเนี่ยมันไม่ใช่หนทางสงบสุขแล้วนะปัญหาเนี่ยมันต้องจบด้วยคำพูด
ใช่ ใช่
นั่นก็เคลียร์กันเลยแล้วกันเนี่ย
มันต้องจบด้วยการ
มันต้องแก้ด้วยคำพูด
มันก็ต้องแก้ได้อย่างงี้ไงล่ะ
เงี้ยล่ะ
เฮ้ยจารย์จารย์ผมจะตายแล้วจารย์
เอางี้ดีกว่าเอางี้ดีกว่าไม่ต้องตีกันแล้ว เอาเป็นว่าใครบอกรักดิฉันแบบหวานที่สุดเดี๋ยวฉันให้ไปแล้วกัน
ไม่มีคำบอกรักแต่มีดอกไม้อ้อ
<laughs> เนี่ย
เฮ้ย
ด้วย
ไหนมัน
ด้วยรถพระธรรมนี้ไม่มีการบอกรักใครทั้งสิ้น
ใช่หรอต้องบอกนะแต่ในฉบับนี้ต้องบอกนะเพราะว่ามีคนผ่านมาน้อยแถวเนี้ย อาจารย์ดงอาจารย์แดงอะไรไหมอยากสอนพิเศษไหมอยากสอนพิเศษไหม
ไอ้หนูนี่สวยจังเลยนะไอ้หนู
ก็
ใช่
ไอ้หนู
อยู่แล้วค่ะ
อีหนู
อาดอกไม้ด้วยดอก
เยอะโอ้ยขอบคุณค่ะ
ไม้ด้วยดอกไม้ด้วย
ขอบคุณค่ะ อืม แล้วแบบ ไม่มีผัวไม่มีเมียกันเหรออาจารย์
เอออาจารย์มีนะแต่ว่าอาจารย์วันนี้เขาไม่ได้มาเป็นตากล้องเขาไปเขาอยู่บ้านเขาไม่ได้มาเป็นตา
ใช่
เอาก็สนใจฉันไหมอ่ะเว้ย
กล้อง จะมาดูเดี่ยวนี่
ล่าสุดซื้อเบนซ์ให้อาจารย์เนี่ยโอ้โหสุดยอดเลย
ใช่เหรอ
เอาไงดีอะจารย์
โอ้
ดับเบิลจานเลยนะดับเบิลจานใส่
ทำไมมีอาจารย์เปย์ยังเอ้ามีอาจารย์ทำไมเปย์ยังเอ้า
เฮ้ย
เฮ้ยทำไมมีอาจารย์เปย์จังงั้น
ฮะ
รับหนุ่ยเพื่อนไปสักคนไหมมีให้เพชรมีทองให้เนี่ย
มีกีตาร์ให้ไหมอาจารย์อยากได้กีตาร์มากเลยตอนนี้
โอ้ยมีอยู่แล้วกีตาร์เดี๋ยวให้เกี่ยวทุกวันเลย
ใช่
เฮ้ย เออเกี่ยวอะไรเกี่ยวอะไรเกี่ยวสาย
เออเฮ้ย
เกี่ยวสายกีตาร์ไงช่วยปรับหน่อยละกันแบบสอนปรับสายอะไรเงี้ย
อา นิ่ง
ใช่
โอ้
<laughs> โอ้โหเอาเป็นว่า ฉันรู้แหละว่าทุกคนอยากได้ฉัน <laughs> มันโดนไปเลย
บอกเลยนะเนี่ย
อ่ะ
บอกเลยนะนี่อาจารย์สองคนนี่นิ้วดีนะเนี่ย Speed Soloing ฝึกทุกวัน
ใช่
กีตาร์ใช่ไหม
แบบโซโล่ได้แบบอื้อหือ
ฝึกง เออกีตาร์นั่นแหละ
ยอดเลย
เนี่ยเอาอันนี้ไปคนละ 2,000 อันนะอ่ะเอาอันนี้ไปคนละ 2,000 อันเอาอยู่ไหนอ่ะ
โอ๊ยไหนอะไหนอะโอ๊ย TP ได้ไหมอะเห็นบินได้ก็น่าจะ
ทำไมอ่ะ
TP ได้โอ้โฮ
นี่เอาไปแล้วก็ถ้าเกิดใครสร้างเนี่ยใครสร้างกีตาร์ได้เหมือนที่สุดอ่ะดิฉันจะให้ไป ฉันจะให้ตัวฉันไปแล้วก็ให้เพชรจำนวนมาก
นั่น ม อุ๊ยพูดอย่างงี้มันก็มีแรงบันดาลใจขึ้นมาเลยอาจารย์
ใช่แล้วมีเพชรจำนวนมากแต่
อาจารย์ตัวใครตัวมันแล้วนะอาจารย์
นี่สีดำมาจากตรงนี้นะสีดำมาจากข้างล่างนี่นะ ข้างล่างมันจะมีปลาหมึกอยู่อ่ะเอาปลาหมึกหายไปไหนหมดแล้วอ่ะปลาหมึกจมน้ำตายเหรอ
ฮะ อ้าวๆๆอ้าวจารย์
ทำไมปลาหมึกจมน้ำตายอ่ะ
จารย์ครับปลาหมึกอาจารย์
ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้สีดำไปเลยแล้วกันนะ
อาโอเค
ไปหาสีแดงเอาเองแล้วกันนี่สีดำเนี่ยเดี๋ยวโปรยมาให้ตรงหน้ากีตาร์นี
อุ๊ย่อาแล้วอันนี้นี่คืออะไรเนี่ย
นี่คือต้นแบบของกีตาร์ทุกคนต้องสร้างแบบนี้ใช่แล้วสร้างเป็น
อ๋อ เฮ้ย
2D ก็ได้นะ 2D ก็ได้แนวนอนอะไรเงี้ย
ดีได้เลยได้เลยได้เลย
ใครเหมือนสุดเดี๋ยวให้ของขวัญด้วยกันให้
มา
เกี่ยวสายกีตาร์ให้ทั้งคืนอะไรเงี้ย
อ๋อเกี่ยวสายกีตาร์
ใช่ใช่ใช่
อืม
งั้นสร้างเลยแล้วกันเนี่ยอุปกรณ์เนี่ยมีรอบแมปเลยเนี่ยสีแดงเนี่ย
เราต้อง ร่างทรงก่อน อ๋อต้องร่างทรงก่อนนะทรงไปเลย
ร่างทรง
เป็นกีตาร์ Fender รุ่น Strat นะอา
ของผมเป็น กีตาร์ Gibson นะ
Gibson อะไร Les Paul
ใช่เลสคอ 500
แต่ต้องเหมือนนะสีต้องเหมือนด้วยนะสีต้องเหมือนด้วยนะ
อ๋อสีต้องเหมือนด้วยเหรอ
สีคล้ายๆอะไรงี้ก็ได้
Strat สีขาวอา Strat สีขาวอากูจะสร้างไงดีเนี่ย
แต่ว่าแบบอาจจะแบบเดี๋ยวฉันมาแล้วกันเดี๋ยวฉันมาต้นนั้นที่หลังแล้วกัน
โอ้ย
มีที่ตัดขนแกะไหมอะเดี๋ยวโอ๊ยอุ๊ย
ไม่มีดีที่จะขนแกะ
อ้าว โดนอะไรวะเนี่ย
อุ้ย
จานเราโดนอะไรเนี่ยจาน
ผมว่ามันไม่ใช่แล้วอ่ะเอ้ย
โอ๊ยจานเราโดนอะไรเนี่ย
อย่าลืมนะต้องสร้างให้เหมือนนะต้องสร้างให้มันเหมือนนะ
โอ๊ยจาน โอ๊ย เฮ้ยจานเราโดนอะไรอะ
ถ้าสร้างไปเหมือนมันจะระเบิด
จารย์ โอ้โฮต้องสร้างแบบนี้ด้วยเหรอวะ
ถ้าสร้างไปเหมือนมันจะเหมือนมันจะระเบิดใช่แล้ว
แล้วยังไม่เสร็จมันจะเหมือนได้ยังไง
เอางั้นสร้างเลยต้องมีสีแดงอะถ้าไม่มีสีแดงจะระเบิดเลยเหมือน redstone อะไรเงี้ย
โซนได้ด้วยโอ๊ย อีนี่นี่มึงก็อยู่อ๋อโทษทีโทษทีไอ้หนูโทษทีโทษที
ต้องมีสีแดงใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
นี่ไง
นั่นขนแกะกูหายอีกอีหนู
อ๋อโอเค คุณแก้หายเหรอ
อีหนูขอขนแกะหน่อยดิอีหนู
ตรงนี้ไงคะ
โอ๊ย
อุ้ย
เว้ย ไหนไหนลองสร้างกันซีลองสร้างกันซี
มันไม่มีสีแดงอะสีแดงมันไม่เยอะเท่านี้อะขอเป็นสีขาวได้ไหมอะขอเป็นสีขาวได้ไหม
เออสีแดงนี่ไงเนี่ยสีแดงเนี่ยตาม map เลยเนี่ยต้นไม้ใบหญ้าเนี่ย
ขอเป็นสีขาวได้ไหมอะขอเป็นสีขาวได้ไหมอะ
ต้นไม้ใบหญ้าเต็มเลยเต็ม map เลยเนี่ย
นั่นเราขุดกันดีกว่านะครับท่านผู้เจริญ
ใช่แล้วต้องขุดนะเดี๋
นี่นะครับผมก็ทำกีตาร์นะครับผมนี่ก็ต้องผมก็ต้องขุดใบไม้สีแดงก่อนนะครับ
ยวฉัน จะขุดไปด้วยละกัน
What
เชิบเชิบนี่ นี่กีตาร์สร้างอย่างนี้ก็ได้นะสร้างอย่างนี้ก็ได้แบบเนี่ยเรียกง่ายๆอย่างนี้ก็ได้นี่ฟึบ ปึ๊บปึ๊บเนี่ยเสร็จแล้วเนี่ยใครสร้างเสร็จก่อนคนนั้นชนะมาเลย
อืม
อุ๊ยๆๆนี่เลย
ชึบชึบชึบ
เฮ้ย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 
จารย์ผมรีบแล้วกันจารย์
ชึบชึบ
จารย์ผมรีบเลยแล้วกันนะจารย์
เนี่ยแค่นี้เอง แค่นี้เองเนี่ยโอ้โหโคตรง่ายอ่ะดูดี โอ้ดูดีง่ายจัดอ่ะ
ขุดตรงนี้ให้หน่อยได้ไหมอะ
ไม่ได้อ่ะต้องทำทุกอย่างเองนะ
โอ้โฮ thank you มากอีหนู
ชึบ ต้องเร็วๆเลยนะต้องเร็วๆนะมีเวลาเหลือแค่3 วินาทีเท่านั้น <laughs> ไม่ใช่
ฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่หยอกเล่นหยอกเล่น
เออ
เดี๋ยว speed soloing ให้เลยอีหนู <chuckles>
นี่ เนี่ยใครทำเหมือนกีตาร์สุดคนนั้นชนะไปเลย มีเวลาให้อีก1 นาที19 18 ยัง
เฮ้ยๆๆๆคุณจะเตือนไหมเปล่า
จึ๊บจึ๊บตื้อจึ๊บจึ๊บตื้อจังหวะนี้จะมีแบบอุปสรรคด้วยนะเราหลบอุปสรรคได้แล้วกัน
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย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 ไม่ได้นัดนะไม่ได้นัดนะ
โอ้โฮไม่นับนะไอ้หนู
นี่เดี๋ยวให้แจกของพวกอุปกรณ์การป้องกันตัวให้
เราต้องล่อมันดีกว่านะท่านผู้เจริญเดี๋ยวผมจะขุดหลุมตรงนี้นะฝังมันนะท่านผู้เจริญ
ต้องแบบ
แต่แล้วท่านผู้เจริญ
ต้องมีวิชาด้วยนะแบบให้ธรรมะอะไรเงี้ย
ให้มันระเบิดเลยดีกว่าท่านผู้เจริญนี่เห็นไหมระเบิดหมดแล้วก็ตายเป็นไงผมฉลาดไหมท่านผู้เจริญ
นี่ไงมีอุปกรณ์ให้ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตด้วย
โอ๊ยๆ
นี่ไง อาจจะมี creeper ตัวโปรดอะไรเงี้ย
เฮ้ยมันระเบิดนะท่านผู้เจริญนี่เราให้มันระเบิดแบบ
ชึบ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 
มันจะระเบิดหมดนะยิ่งสร้างพื้นที่ให้เราด้วยนะท่านผู้เจริญ
นี่เอามาเลยเอามาเลยนะจ๊ะ
ให้เราด้วยนะท่านผู้เจริญเห็นไหม
เฮ้ยฉลาดหลักแหลมเหรอนี่คือคนฉลาดเหรอเดี๋ยวฉันช่วยคนฉลาดแล้วกันนี่
เอ้ยไง
ชึบชึบชึบ
เป็นไง เฮ้ยเฮ้ยอันนี้ไม่ใช่ละอันนี้ไม่ใช่ละ
โอเคประมาณนี้แล้วกันฉันไม่ปวดแล้วเหลืออีก30 วินาที
อะไรนั่นไอ้หนู
อะไรนะอีหนู
30
รีบอ่ะอีหนู
29 28
ไอ้หนู
เย้ เย้ เย้
เหี้ย
เย้ เย้ละ เย้ละ เย้ไป
จารย์ว่าไอ้คนนี้มันบ้าเปล่าจารย์
เย้
ใช่แล้ว
เดี๋ยว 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 เสียว
ให้เวลากูสร้างแค่นี้กูก็ไม่ได้เก่งสถาปนิกอะไรนะ
สี่ห้า เดี๋ยว 12
งบไปเป้าเนี่ยไอ้หนู
เสียว 11 10
ยังไงอาจารย์เสร็จแล้ว
9 8 7
เสร็จแล้ว
6
เสร็จแล้ว
5
อาเป็นกีตาร์คอขาวแล้วกันนะเสียงจะได้ใสๆ
4
นี่ไง
3
ฮึบ
2
ฮึบ
1
ฮึบ
0โอเคหมดเวลาแล้วค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าใครสร้างสวยไปกัน
โอ้ยกีตาร์อะไรนะจารย์
เอามองอัดปะเนี่ยโอ้อันนี้ไม่สวยแล้วกันนี่ระเบิดทิ้งไปเลยนี่
คุณไม่สามารถมาดูถูกศิลปะของการกระตุกจิตกระชากใจได้มันไม่ได้
อ่ะ งั้นถ้าอาจารย์มีอะไรมาแก้ตัวเดี๋ยวเพื่อแบบปรับเปลี่ยนคะแนนให้แล้วกันแบบมีธรรมะอะไรสอนแบบเด็ดๆอ่ะขอแบบเด็ดๆอ่ะไม่งั้นจะแก้คะแนนให้เลย
อาจารย์เด็ดๆอาจารย์
อ๋อ ธรรมะคือความจริงถ้ามึงยอมรับความจริงไม่ได้ มึงก็ไม่ต้องมาอยู่กับกู
ไม่ใช่จารย์ไม่ใช่อย่าสงสัยอย่าคิดและอย่าสอนต่อ
ไม่เห็นแล้วไม่เห็นอันนั้นเลยอ่ะไม่เห็นตลกเลยอ่ะ
อย่าถามและอย่าสอนต่อ
ฮะ
ขอแบบฮาๆได้ไหมอ่ะฮาๆ
อ๋อได้เลยๆ
แบบคำมะคิดสดเลยฮะธรรมะคิดสดอ่ะ
อ่า
ยังไงฮะยังไง
ครูบาเฮ้ยครูบาไม่ใช้แสงอาทิตย์
แสงอาทิตย์ ครูบาไม่ใช้ไฟฟ้า
ครูบา ครูบา
ครูบาทำสไลเดอร์ให้เด็ก
ครูบาทำสไลเดอร์ให้เด็กๆ
งั้นขอคำพูดแบบคำพูดติดปากเลยนะคำพูดติดปาก
หล่อเลือกได้แต่รวยเลือกก่อน
วัด
ถ้าเธออยากจะเมา เฮ้ยกีตาร์เฮ้ยกีตาร์
อ่ะถือว่าคนนี้ให้แล้วกันอะคนที่ได้ก็คือจะได้ของรางวัลนั่นก็คือนี่นะครับนี่เดี๋ยวแบบทำอุโมงค์ให้แล้วกันเดี๋ยวทำอุโมงค์ให้แล้วกันนะครับนะคะ
เฮ้ย ฮะเฮ้ย เฮ้ย
ขอทำอุโมงค์ก่อนละกันแป๊บนึงนะ เชฟ มันจะแบบต้องอยู่ในอุโมงค์อ่ะ เชฟ
อุ๊ย
เชฟนี่มาอยู่กันสองคนเลยให้สองรางวัลสองคนเลยแล้วกัน งั้นทุกคนอ่ะให้ใครขึ้นโดนตบนะใครขึ้นโดนอาจารย์แดงแบบโดนปลดจากขั้นอาจารย์แดงเลยนะ
What?
สถาปัตย์อาจารย์แดงอ่ะ เอาใครดื้อรั้นโดนคำสาปต้องห้ามนะ
โอ้ย
นี่ไง นี่ไงใครดื้อรั้นอ่ะโดนคำสาปต้องห้ามไง
ไม่มีอะไร
พวกเธอขุดไม่ได้แล้วไงล่ะฮ่าฮ่าฮ่า thanks for watching อะนะฮ่าฮ่าฮ่า เชฟ
แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วจานจานแย่แล้วจาน
ปึ๊บ เฮ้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  ฮ่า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 พวกเธอต้องบอกรักฉัน ถ้าใครบอกรักได้ดีสุดฉันจะให้ผ่าน
อ๋อ I love you so much baby go
เอาใครยิงอะไรโดนนะแค่นั้นแน่
จารย์ผมไม่เกี่ยวนะจารย์
เกี่ยวหมดจบปะเรื่องว่าใครจะมีคนบอกรัก
อ๋อเรา รักอีหลงไหน
อุ้ยเด็กดีน่ารักจุ๊บจุ๊บ
ไหน ให้คนเดียวเท่านั้น
โอ้รักนะจ๋าจุ๊บจุ๊บอืม
พวกเหี้ยบับ
เฮ้ย แย่แล้วจารย์ โอ้จารย์โอ้
ฮ่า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 ใครพูดว่า thank for watching ได้หาที่สุดเดี๋ยวฉันจะผ่านไปฮ่าฮ่าฮ่า
แตงบอกว่าจริงอ่ะแตงบอกว่าจริงอ่ะ
ฮ่าฮ่า
บอกว่าจริงนะ
ฉันจะขำใครคนนั้นจะผ่าน
แตงบอกว่าจริงอ่ะแตงบอกว่าจริงอ่ะ
แกพูดมัน
แต่บอกว่าจริงอ่ะ
แตงบอกว่าจริงอ่ะ แตงบอกว่าจริงอ่ะ
ว้าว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 
แตงบอกว่าจริงอ่ะ
นี่ฉันยังไม่ขำ
แต่บอกว่าจริงอ่ะแต่บอกว่าจริง
ต้องพูดไปเรื่อยๆ
ว้าวจ่อยอ่ะจ่อยที่โหน
อ่า แตงบอกว่าจริงอ่ะ
แต่บอกว่าจริงนะ
โอ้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 ว่าตาย
แต่บอกว่าจริงอ่ะบอกว่าจริงอ่ะ
ต้องพูดอีกต้องพูดอีก ต้องพูดอีก
แตงบอกว่า อ๋อ
เอาอีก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 
แตงบอกว่า
แต่บอกว่าจริงอ่ะแต่บอกว่านะแต่บอกว่าจริงอ่ะ
ค่ะเอาอีกค่ะ พูดอีกสิ ไหนพูดสิพูดสิ
แตงบอกว่าจริงอ่ะแตงบอกว่าจริงอ่ะ
พูดอีกพูดอีก
แต่บอกว่าจริงนะ
หน้าจอกูขาวโล้นไปแล้ว
พูดอีกพูดอีก
อ๋อแตงบอกว่า
แต่บอกว่าจริงนะ
แตงบอกว่าจริงอ่ะ
พูดอีกพูดอีก
แต่บอกว่าจริงนะ
แตงบอกว่าจริงอ่ะ โอ้ยหน้าจอกูขาวแล้ว